เด็กๆพ่อแม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มารวมกันเนี่ยมีแต่รอยยิ้ม Branding AC V Run ผมเชื่อว่าติดตลาดอยู่แล้วไม่งั้นปีนี้คนไม่มาเยอะขนาดนี้ครับเกือบเกือบ ห้าพัน AC V Run ครับที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเป็นครั้งที่สี่แล้ววัตถุประสงค์หลักคือการหาเงินเข้ากองทุนครูของโรงเรียนอัสสัมชัญครับมา success ทุกปีเลยครับเราได้ปีอย่างขั้นต่ำปีละล้านเพื่อที่จะเอาไปช่วยครูมาตรฐานการวิ่งเราใช้ organizer ในการปิดทางวิ่งนะครับส่วนของในโรงเรียนเนี่ยพวกเราเป็นศิษย์เก่าที่เป็นกลุ่มที่ทำกันเองทุกคนทุกภาคส่วนมาช่วยกันพอเราแจ้งไว้ว่าอันเป็นการเก็บเงินเข้ากองทุนครูอย่างเงี้ยครับโอเคละบางคนนี่ไม่ยากเลยแป๊บเดียวหนึ่งนาทีตอบตกลงบางคนนี่แป๊บเดียวโอนเงินเลย อัสสัมก็จะมีกรุ๊ปวิ่งเนาะและกรุ๊ปวิ่งเราเนี่ยก็จะรู้จักกับบรรดากรุ๊ปอื่นๆเช่นกรุ๊ปวิ่งขาแรงทั้งหลายเนี่ยครับอย่างวันเนี้ยเราได้ขาแรงมาเยอะมากเกือบหมดวงการเลยครับ
เจ้าภาพเป็นกันเองมากศิษย์เก่าทุกคนเป็นกันเองมากรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ค่ะ
น่าจะเป็นงานที่รวมตัวเพื่อนๆสาวๆได้เยอะมากที่สุดงานหนึ่งค่ะ มันเป็นบรรยากาศของเพื่อนนักวิ่งเหมือนเราได้กลับมา อาจจะไม่ใช่เป็นโรงเรียนที่เราเรียนอะแต่เหมือนแบบเราได้กลับมาโรงเรียนที่เราเคยเรียนอะเหมือนแบบได้เจอเพื่อนๆแบบนั้น
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าคนเยอะมากรู้สึกแบบมีความสุขนะครับ แทนโรงเรียน แทนคุณครู แทนน้องๆนะครับนะ
สาวๆเยอะด้วยเปล่าจาน
ไอ้อันนั้นมันไม่ต้องพูดถึง
เป็นเส้นทางที่เราไม่ค่อยได้วิ่งเพราะเราอ่ะไม่ไม่ได้วิ่งงานวิ่งมานานมาก จริง ๆ งานนี้น่าจะเป็นงานที่สองหรืองานที่สามในรอบปี ก็รู้สึกตื่นเต้นดีเพราะว่าแบบได้เจอนักวิ่งเยอะกว่าที่คิดไว้อะค่ะ ทุกคนวิ่งทุกคนดูตั้งใจมันก็ทำให้เราแบบเคลื่อนไปข้างหน้าโดยอัตโนมัติ อยากให้จัดต่อไปอยากทำให้มันเป็น running community ที่ดีของทั้งศิษย์เก่า แล้วก็ชักชวนคนนอกให้ได้เข้ามารู้จักมากขึ้น
พวกผมมาเป็นแบบตัวแทนของสวนกุหลาบนะครับ แล้วก็ได้bib จาก สมาชิกของ AC มาครับ งานวิ่งดีมากครับ เส้นทางใช้ได้ แล้วก็มีเพื่อนๆจตุรมิตรมาเยอะแยะ
ไฮไลท์ของงานอัสสัมชัญเนี่ยก็คือเรื่องของกิน ของกินดีๆทั้งนั้น Dairy Queen โคอิเต After You
ยาคูก็มาค่ะรอบนี้
โอ้โห แบบคือแบบคือมางานนี้นอกจากจะได้ทั้งสุขภาพในเรื่องของการวิ่งแล้ว แล้วก็อิ่มท้อง
อันเนี้ยไม่เหมือนงานวิ่งนะคะ แต่ว่าเหมือนมางาน food fair เลือกช็อปเลยค่ะว่าวันนี้อยากจะทานอะไร
งานนี้แบบสนุกมากๆ แล้วก็เป็นกันเองมากๆ แล้วก็จัดดีมากๆค่ะ
คือเวลานักวิ่งวิ่งมาเหนื่อยๆเราเห็นของกินเยอะๆอย่างเงี้ยแบบมันมีความสุขมากเลยค่ะ นี่เดินกินกระจายตั้งแต่เริ่มนะโหตอนนี้ยังกินไม่หมดเลยค่ะ ยังมีของกินเยอะอีกมากมายที่ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ไม่ได้พูดเรื่องวิ่งเลยอ่ะ
ไม่ได้พูดเลย ถ้านอกจากของกินที่ยำชอบยังก็จะชอบเส้นทางการวิ่งก็ดีนะคะ คือเขาปิดถนนได้ดีมากๆ คือจะสังเกตว่ารอบข้างอ่ะจะไม่ค่อยมีรถแบบขับมาเฉี่ยวเราเลย แล้วก็น้ำมีตลอดทางน้ำเย็นมาก เคยไปงานวิ่งแล้วน้ำไม่เย็นเราก็จะแบบไม่ค่อยแบบสดชื่นเนาะแต่งานเนี้ยน้ำเย็นอันนี้แบบ รู้สึกยังไงกับเด็กอัสสัมชัญเหรอคะ ตอนเด็กๆอะพอเห็นแบบเด็กโรงเรียนชายล้วนแล้วก็จะตื่นเต้นแบบกรี๊ดๆหน่อยจริงๆในเรื่องจริงเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็คือดู happy ดีแล้วก็วันนี้คือเด็กอัสสัมเยอะมากๆแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเขาเป็นทีมเดียวกันนะเขาเจอเขาทักทายกันก็รู้สึกว่าดูอบอุ่นดีค่ะ
อ่าเด็กอัสสัมชัญหน้าตาดีค่ะ <laughs> นิสัยดีด้วยอืมค่ะ
แต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นมิตรมาก ๆ เลยค่ะ
พอติดไฟแดงแล้วก็ขอยืนคุยกับเขาค่ะตอนติดไฟแดงอะค่ะ
มีติดไฟแดงด้วย
ไฟแดงด้วย ใช่ค่ะไม่ติดไฟแดงสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
หล่อดีมีสไตล์ค่ะน่ามีไว้สักคน